การทำคลิป TikTok นะคะ เข้าที่ปุ่มบวกที่ลูกศรนี้นะคะ แล้วก็กดสีแดง แล้วก็เริ่มอัดคลิปนะคะ พูดคลิปไปเรื่อยๆนะคะ พูดคลิปไปเรื่อยๆ เราก็อัดคลิปสวัสดีผู้ชมอะไรไปเรื่อยนะคะ การอัดคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปขอบคุณก็ได้นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งที่เราเห็น ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง
ปุ่มสติกเกอร์นะคะ
แล้วก็เลือกค่ะ เลือกรูปภาพตรงนี้นะคะ รูปที่ตรงวงกลมนะคะ ที่เป็นเริ่มรูปเหมือนภูเขานะคะ คลิกไปเลยนะคะ พอคลิกแล้ว เขาก็จะให้เราไปเลือกรูปภาพ รูปเลือกตัวเรานะคะ อาจารย์เลือกได้ละหนึ่งรูป พอเลือกเข้ามาแล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ ที่เราวงกลมคือลบภาพพื้นหลังนะคะ เสร็จแล้วรูปภาพก็ เสร็จแล้ว TikTok ก็จะทำการลบรูปภาพพื้นหลัง พอลบเสร็จก็เข้ามาที่นี่ เราก็เลื่อนมาไว้ทางขวามือ แล้วก็ขยายให้ใหญ่ขึ้น มันก็เป็นรูปเราที่เราเลือกเมื่อกี้นี้มาอยู่ด้านหน้านะคะ อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็ทำตัวหนังสือนะคะ มาพิมพ์ตัวหนังสือ ตรงหนังสือที่วงไว้นะคะ พอกดตัวหนังสือ เขาจะขึ้นมาเป็นอักษรให้เราพิมพ์นะคะ แล้วแต่เราจะพิมพ์อะไร ตอนนี้ตรงนี้ก็พิมพ์ว่า พิมพ์การขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วก็เติมสีที่ตัวอักษรเป็นแถบๆที่อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเป็นอันว่าเสร็จสิ้น TikTok ก็เรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่เหมือนเดิมไปกดสติกเกอร์ แล้วก็ใส่สวยๆงามๆ เลือกอันใดอันหนึ่งก็ใส่ อันนี้ครูนันไปเลือกหัวใจ หัวใจก็คลิก เสร็จแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จคลิปนี้ แล้ว TikTok เขาก็มาด้านหลัง เราก็แอดแท็กหน่อยนึง แอดแท็กครูนัน แอดแท็กซูเรียน เป็นว่าเสร็จสิ้น แล้วก็โพสต์ค่ะ เคาะ เคาะ เคาะเสร็จแล้วก็กดปุ่มโพสต์ พอโพสต์ไปก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว TikTok เขาก็ให้เลือกที่เราโพสต์ โพสต์ว่าไปทางไหนนะคะ แล้วค่ะ แค่นี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ แล้วก็โพสต์ไปใน LINE RCD
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของครูนันด้วยนะคะ